โอเคครับ คันนี้ก็จะเป็น ตัวฮาร์เลย์นะครับ ที่เราใส่กับฮาร์เลย์ตัวพ่วงข้างนะครับ มันจะยาว แต่ทีนี้เราเอามาใส่กับ โรเยนนะครับ โรเยนก็ พอใส่กันแล้วก็พอได้นะครับ ก็คือความยาวก็ ไม่น่าเกลียดมากนะฮะ เพราะว่า คืออย่างนี้ไอ้ลูกค้าเขาต้องการให้มันยาว เพราะว่าเขาจะให้ลูกเขานั่งได้2คนนะฮะ เราเลยทำเป็นเบาะสองอันนะครับ <coughs> ก็เลยทำเป็นตัวยาวนะครับ โอเค ถ้าเป็นตัวนี้ก็ผมว่ามันก็สวยดีนะครับ มันเรียบเรียบดี โอเคนะครับ มันเรียบแล้วก็จะมี สปอตไลท์นะฮะ กันชนก็เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นตัวใหญ่ขึ้นนะฮะ สปอตไลท์2ตัว เป็น LED นะครับ สปอตไลท์2ตัว LED แล้วก็พักแขนไม่ใส่นะฮะ มันจะเรียบๆสวยดีนะครับ ตะแกรงหลังสีดำ ถอดนี้ออก ผ้าใบ <coughs> ครับ ด้านในก็นะฮะเป็นลักษณะนี้นะครับ เบาะนี้สามารถที่จะยกออกมาได้นะครับ เบาะนี้นะครับเบาะนี้คือถ้ามี น้อง2คนก็สามารถนั่งได้สบายเลยนะครับ หรือว่าจะแม่กับน้องก็นั่งได้เลยนะฮะขยับได้ เดินหน้าถอยหลังได้นะฮะแล้วก็มีที่จับให้สบายๆฮะมีคอนโซล USB มีอะไรครบนะฮะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ถอดง่ายนะครับ ถอดพ่วงออกจากตัวรถง่ายนะฮะเรามีชุดกุญแจถอดพ่วงให้นะครับ มีที่จับขึ้นลงนะครับหรือว่าที่จับตอนเราขับขี่นะฮะเด็กนั่งนะครับ โอเคลองเปิดสปอตไลท์ดูที่ไหน โอเคสว่างมากเลยนะครับ ตัวนี้คือสว่างมากเราถ่ายในแดดก็เลยเป็นออก ใสๆถ้ากลางคืนนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยครับ LED สว่างมาก เพราะว่าไฟของเรามันก็มีอยู่แล้วนะฮะที่จริงแล้วอ่ะ จะเป็นตัวนี้จะเป็นไฟหรี่เวลาเราสตาร์ท ขี่รถก็ไฟก็จะโชว์เลยนะฮะถ้าเป็นสปอตไลท์ก็เราก็มีสวิตช์ให้นะฮะ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้ก็จะมี สวิตช์ปิดเปิด นะฮะแล้วก็จะมีที่วางโทรศัพท์นะครับแล้วก็จะมีที่ชาร์จ USB นะฮะ กระเป๋าใส่ของนะครับเหมือนเดิมนะฮะมีครบอยู่ในนี้เลย โอเคแล้วก็อย่างเบาะเราก็สามารถเปิดได้นะฮะ มีกุญแจล็อกนะฮะ นะครับ ด้านในก็สามารถใส่ของได้มีลูกยางอย่างดีนะครับ จะใส่กับฮาร์เลย์นะฮะก็ได้นะครับมันยาวนะครับตัวนี้เกือบ2 เมตรนะครับเมตร95นะครับ จะเป็นตัวโรเยนจริงๆที่เราใส่เมตร80นะฮะ มันก็จะสั้นกว่านี้หน่อยนึง โอเคครับผมช่างตั้มนะครับร้านสุนามิ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็ลองโทรคุยกันนะครับ มีหลายแบบหลายรุ่นนะฮะผมก็ลงไปใน YouTube นะครับ ถ้าจะทักไลน์ผมมาก็เป็นเบอร์นี้เลยนะครับ 0870854576 ช่างตั้มครับสวัสดีครับ